ส่วนแนวโน้มการลงทุนในตลาดหุ้นไทยที่อ่อนแรงแบบนี้จะวางแผนอย่างไรนะคะ ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณวิจิตร อารยพิศิษฐค่ะ นักกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ ลิเบอเรเตอร์ จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิจิตรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับร่วงอีกแล้วครับ ดัชนีล่าสุดนี่ลงไป สิบเอ็ด จุดแล้วนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า จุด ลงมาใกล้ๆกับโลเดิมอีกแล้ว ตอนนี้มองยังไงต่อดีฮะ
ครับภาพรวมก็เหมือนเดิมครับทิศทางของตลาดยังคงค่อนข้างอ่อนแอนะครับวันนี้จริงๆสัญญาณของตัวเอเชียเนี่ยเป็นภาพของการฟื้นตัวด้วยซ้ำไปนะครับบ้านเราก็ยังเป็นภาพของการที่ถอยตัวลงต่อเนื่องครับจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เข้าสู่ช่วงของโค้งสุดท้ายของภาวะของผลประกอบการแล้วอาจจะมีจังหวะการผันผวนขานี้ด้วยแล้วก็ความเชื่อมั่นของการลงทุนในประเทศของบ้านเราเนี่ยก็ยังเป็นภาพของการที่ยังเข็นไม่ค่อยขึ้นนะครับก็สัญญาณโซนนี้ก็อาจจะเป็นภาพของการที่อาจจะถ้าเกิดเล่นเนี่ยต้องเล่นสั้นก็คือใช้จังหวะของการย่อตั้งรับในจังหวะที่ตลาดอ่อนตัวนะครับแล้วก็จังหวะของการ
ครับ
rebound ขึ้นเนี่ยก็อาจจะ take ทำอะไรเป็นรอบนะครับซึ่งหน้าหุ้นก็คงรอหาหน้าหุ้นที่สัญญาณโมเมนตัมกำไรในช่วงถัดไปเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีๆเพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งอยู่ในช่วงของ valuation ด้วยตอนนี้เห็นว่าสัญญาณของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยจริงๆ เซ็ต Index เนี่ยอยู่ในโซน หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆเนี่ยเอาเข้าจริงก็ไม่ได้แพงมากแล้วก็จะเห็นว่าสัญญาณของตัวหน้าหุ้นเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยปรับ valuation จากโซนที่อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแพงเนี่ยลงมาอยู่ในโซนที่ไม่แพงมากแล้วนะครับก็ต้องเลือกหาหน้าหุ้นที่ valuation ไม่แพงแล้วก็ทิศทางผลประกอบการเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถ้าเกิดมีปันผลแถมด้วยเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งในการที่ช่วยพยุง sentiment นะครับเพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังในการลงทุนนิดนึงเพราะว่าสัญญาณตลาดยังเป็นภาพของการที่พยายามที่จะถอยลงนะครับในโซนนี้ครับ
ครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปตามหานะคะว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยเข้าเงื่อนไขของอาจารย์เพชรบ้างนะคะ สิ่งหนึ่งที่นักลงทุนค่อนข้างกังวลใจในช่วงนี้ก็คือการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องของตลาดหุ้นไทย ปัจจัยหลักๆนี่มันมีเพียงแค่ผลประกอบการเหรอคะ แล้วมันมีปัจจัยอะไรที่เข้ามากดดันเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่าคะ
ถ้าดูปัจจัยในประเทศเนี่ยก็อาจจะมีการเหวี่ยงของตัวผลประกอบการแล้วก็ความเชื่อมั่นด้วยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้ policy ที่ใส่เข้ามาที่ตลาดเนี่ยยังเป็น policy เชิงลบอยู่นะครับอีกขาหนึ่งคือปัจจัยภายนอกปัจจัยภายนอกตอนนี้ต้องบอกว่าทั้งประเด็นเดิมๆนะครับ trade war ก็คือต้องมอนิเตอร์นโยบายของทรัมป์เพราะว่าทรัมป์พยายามที่จะใช้เรื่องของตัวภาษีเนี่ยเป็นการขู่แล้วก็ต่อรองเรื่องดุลการค้าของเขาให้กลับมาทีนี้ก็ต้องค่อยๆดูว่าท้ายสุดเนี่ยการปล่อย
ครับ
policy ของทรัมป์เนี่ยในช่วงถัดไปเนี่ยจะออกมาอะไรอีกบ้างเพราะว่าอย่างเดือนหน้าเนี่ยเรื่องของพวกโลหะมีค่านะครับพวกเหล็กอลูมิเนียมพวกเนี้ยจะเป็นภาพของการดึงขึ้นหรือว่าเดือนถัดไปเนี่ยเมษาอาจจะเล่นประเด็นพวก auto เรื่องของตัวพวกยายาเป็นต้นนะครับทีนี้อีกขาหนึ่งที่ต้องติดตามต่อก็คือเรื่องของ policy เรื่องดอกเบี้ยด้วยนะครับเพราะว่าโมเมนตัมของตัวเฟดเนี่ยจริงๆคล้ายๆบ้านเราคือตลาดต้องการที่จะให้ policy เฟดหรือว่ากนง.เนี่ยเป็นภาพของการ cut อัตราดอกเบี้ยลงมานะครับแต่ช่วงสั้นๆจะเห็นว่าสัญญาณของโอกาสในการ cut เนี่ยก็ยังไม่ได้รีบมากมายนะทั้งฝั่งของตัวเฟดด้วยแล้วก็ฝั่งของตัวกนง.ด้วย key พวกนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ตลาดอยากได้อะเพียงแต่ว่าสัญญาณของผู้คุมกฎก็ยังไม่ได้ปล่อยมาตรการพวกนี้ออกมาด้วยนะครับก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เปิดทั้งความเสี่ยงแล้วก็อาจจะในเชิงกับการที่เกิดเซอร์ไพรส์ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นโมเมนตัมของการตีกลับขึ้นมาได้เหมือนกันสัปดาห์นี้เราอาจจะต้องมาดูฝั่งของตัวกนง.แหละว่าภาพรวมของตัวดอกเบี้ยนโยบายในช่วงวันพุธเนี่ยจะมีจังหวะของการ
อืม
cut หรือไม่ซึ่ง base case เนี่ยตลาดก็ยังมองว่าอาจจะคงไว้ก่อนนะครับกระสุนยังเหลือแต่ไม่มากดังนั้นเนี่ยการที่จะ cut ในขณะนี้อาจจะต้องดูโมเมนตัมของตัวเศรษฐกิจที่ ฟื้นตัวช้ากว่าคาดเงินเฟ้ออาจจะไม่ได้มาตามคาด key พวกนี้ก็
ครับ
จะเป็นโอกาสของการที่กนง.กลับมางัดอีกขาหนึ่งครับ
อืม สัปดาห์นี้จะเห็นการประกาศงบเยอะเลยของบ้านเรานะครับ ที่ผ่านมาตัวไหนออกมาต่ำคาดเนี่ยลงหนักมากถูกตลาด เอ่อ ลงโทษหนักมากเลยนะครับ สัปดาห์นี้มันจะยิ่งทำให้ตลาดผันผวนหนักเข้าไปอีกไหมฮะ
แน่นอนครับสัปดาห์นี้เป็นโค้งสุดท้ายของตัวการประกาศผลประกอบการแล้วก็ถ้าเกิดเราดูไล่เรียงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับผลประกอบการในช่วงโค้งโค้งสุดท้ายเนี่ยตัวหลังๆเนี่ยโอกาสในการที่จะ miss คือต่ำกว่าคาดเนี่ยกำไรไม่ค่อยเด่นเนี่ยอาจจะออกมาเยอะมากหน่อยหนึ่งดังนั้นในทีนี้อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ
ครับ อืม
ค่ะงั้นในจังหวะแบบนี้นะคะเพื่อบริหารความเสี่ยงจากการปรับตัวลดลงของดัชนีด้วยแนะนำในเรื่องของการเลือกตัวหุ้นยังไงบ้างคะ
โอเคถ้าเกิดเราดูในเชิงของตัวประเด็นผลประกอบการเนี่ยถ้าเกิดไม่อยากเข้าไป bet ผลประกอบการมากมายก็หาตัวที่ report ผลประกอบการออกมาที่อยู่ในเกณฑ์ดีแล้วก็โมเมนตัมในช่วงถัดไปเนี่ยยังมีทรายเชิงบวกหรือว่ามี story ในการขับเคลื่อนนะครับก็ หนึ่งในนั้นเนี่ยผมว่ากลุ่ม Finance เป็นกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าสัญญาณณปัจจุบันเนี่ย เรื่องของตัว valuation ของ Finance เนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเรื่องคุณภาพสินทรัพย์ของ Finance เนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับแล้วก็เศรษฐกิจต่างๆมันค่อนข้างชะงักแต่ตอนนี้ต้องต้องบอกว่าสัญญาณของการ
ครับ
report ของตัวหน้าหุ้น Finance หลายตัวเนี่ยออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นเรื่องคุณภาพสินทรัพย์แล้วก็ภาครัฐเนี่ยพยายามเข้ามาช่วยมากขึ้นเนี่ยจุดเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่เหมือนกับพยายามที่หาจุด bottom แล้วก็ถ้าบางตัวเนี่ยโมเมนตัมของช่วงถัดไปเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นบวกกับอีกขาหนึ่งคือเรื่องของตัวกนง.เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอบนี้เนี่ยตลาดอาจจะไม่ได้คาดหวังเยอะนะครับเพียงแต่ว่าในปีนี้โอกาสในการ
อืม
cut น่าจะได้เห็นสักหนึ่งครั้งนะครับในนี้จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เชื่อว่ากลุ่ม
ครับ
Finance เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็เริ่มพี่ใหญ่เลยครับพี่ใหญ่คือตัวของ เอ็ม ที ซี นะครับซึ่งงบออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับทำจุดสูงสุดใหม่รายไตรมาสออกมาในช่วง quarter สี่แล้วก็สัญญาณคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเด่นทีนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมว่าค่อยๆตั้งรับได้นะครับสำหรับตัว
ครับ
เอ็ม ที ซี ในขานี้ครับ
อืม มีตัวเดียวใช่ไหมครับวันนี้ มีตัวอื่นอีกไหมฮะ
ถ้าตัวอื่นเนี่ยเมื่อกี้เราเล่นตัวที่ผลประกอบการออกมาแล้วถ้าเล่นผลประกอบการยังไม่ออกเนี่ยในกลุ่มของตัวนิคมอุตสาหกรรมวันนี้จะเห็นว่า ดับเบิลยู เอช เอ ออกมาแล้วเนี่ยเป็นภาพของการที่ต่ำคาดเยอะอาจจะมีจังหวะแรงเกรงเนี่ยกลับไปสวิชหาอีกเพื่อนของเขาก็คือตัวของอมตะซึ่งรอบนี้คาดหวังในเชิงของตัวอมตะเนี่ยกำไร quarter สี่น่าจะแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ในช่วงถัดไปจะเห็นว่าภาวะของ
ครับ
trade war เนี่ยยังฮึ่มๆกันอยู่เนี่ยโอกาสในการย้ายฐานเข้าสู่ไทยเนี่ยยังมีอยู่นะครับในนี้ด้วยคีย์นี้ก็อาจจะสะสมในฝั่งฝั่งของตัวอมตะในขาของการย่อๆโซนนี้ได้ครับ
โอเค ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณคุณวิจิตรนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ